สวัสดีครับสำหรับสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปขั้นตอนการทำงานแบบง่ายๆ สไตล์ทีมงานกิฟฟารีนออนไลน์นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องแยกออกก่อนนิดนึงนะครับว่าในธุรกิจกิฟฟารีนของเราเนี่ยมีออฟไลน์กับออนไลน์ การทำแบบออนไลน์หรือออฟไลน์เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันนะครับ เราก็ยังทำเป็นกิฟฟารีนปกติ เพียงแต่ว่าทีมงานของเราเน้นออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราสามารถทำโดยที่ไม่ต้องพบกันได้เลย ไม่ต้องเจอกัน ไม่ต้องนัดประชุม ไม่ต้องปิดการขาย ไม่ต้อง motivate กันเราทำทั้งหมดเนี่ยบนโลกออนไลน์ได้หมดเลยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราทำออนไลน์เราก็ไม่ได้บอกว่าห้ามทำออฟไลน์นะ เพราะว่าในการพูดบางครั้งเนี่ยถ้าเราเข้าใจแผนการตลาดของเราดี โดยเฉพาะแผนการตลาดโจรสลัดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราพูดแบบออฟไลน์กับใครก็ได้ มันเป็นเรื่องง่ายมากนะครับ ในเบื้องต้นเราขอแบ่งทีมงานแบ่งสมาชิกที่สมัครเข้ามาเนี่ยเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือ เป็นเพียงแค่ผู้ใช้หรือว่าทำแบบพาร์ทไทม์แค่มาลองเล่นๆนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่มาลองเล่นๆ ลองทำแบบเป็นพาร์ทไทม์เนี่ย ถ้าเขาเข้าใจแผนการตลาดแบบโจรสลัดแล้วเขาไม่เข้ากลุ่มกับเรา เขาเขามี mindset แต่ว่าไม่มีใบเสร็จ เขาก็ไม่สามารถเข้ากลุ่มกับเราได้เนี่ย เราจะกันเขาไปอีกกลุ่มหนึ่งก่อนนะครับ สิ่งที่ได้รับต่างกันเนี่ยคือเว็บไซต์หรือว่าการบริการที่ดูแลต่างกัน เราจะแยกกลุ่มต่างหากเลย จะได้ชัดเจนว่าเพื่อนคนไหนหรือว่าพี่ๆคนไหนสนใจทำแบบจริงจัง เราจะแยกกลุ่มให้นะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งคือการทำแบบจริงจังก็คือทำแบบตามแผนจะแผนการตลาดแบบโจรสลัดเลยที่คุณเชทำเอาไว้ให้นะครับ ง่ายๆที่เป็นแผนการตลาดแบบโจรสลัดของเราก็คือซื้อของเดือนแรก สองพัน บาท สองพัน พี วี นะครับ สองพัน คะแนน ซึ่งสินค้าปกติของกิฟฟารีนแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะประมาณ หนึ่ง คะแนนต่อ หนึ่ง พี วี นั่นแหละ อ่า หนึ่ง บาทนั่นแหละครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้า แต่จะมีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ประมาณ เจ็ดสิบห้า คะแนน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของยอดเงินนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราตัดสินใจลงเรือลำเดียวกันแล้วเนี่ยเราเรียกว่าโจรสลัดเนี่ยคือกลยุทธ์การทำสงครามตอนเราโจรสลัดเนี่ยเราทำแบบทุนน้อยอะครับใช้อะไรที่มันน้อยที่สุดเพื่อประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ทำให้ง่ายที่สุด ผมก็จะสั่งสังเคราะห์ออกมาจากประสบการณ์ที่ทำมาล้มเหลวมาบ้างประสบความสำเร็จมาบ้างเนี่ยนะครับ แบ่งเป็น ขั้นตอนง่ายๆห้าขั้นตอนนะครับ สำหรับคนที่ลงเรือลำเดียวกับเราแล้วเนี่ยอยากจะให้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วทำตามทั้งห้าขั้นตอนนี้เชื่อว่าจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอเค เราเรียกแผนการตลาดนี้ว่าแผนการตลาด เอ ห้า เอส นะครับย่อมาจาก Anata Fight System Fight ที่เป็นเป็นเลขห้าหรือจะแปลว่าเป็น Fighting ก็ได้นะครับเป็น Anata Fighting System เราทราบอยู่แล้วว่าทีมงานของเราเนี่ยคือเป็นทีมงานของคุณเชคุณเมย์เนี่ย เราชื่อทีมงานบ้านอนัตตานะครับเราก็เลยทำเป็น ประโยคสวยๆว่าอนัตตา Fight System การต่อสู้สไตล์บ้านอนัตตานะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ห้า ขั้นตอน A แรกคือ add to social นะครับ แน่นอนเราทำออนไลน์เนี่ยเราต้องมีสื่อโซเชียลในมือ ส่วนจะใช้ไม่ใช้แบบไหนเนี่ยค่อยว่ากันนะครับ สื่อโซเชียลที่เรามีให้ใช้เนี่ยก็คือเช่นพวก Facebook ไลน์ Gmail Google Plus บล็อกเว็บไซต์ Instagram Twitter จะบอกว่าจริงๆแล้ว Google Plus เนี่ยไม่ค่อยมีใครใช้แต่ทีมงาน Giftfree เนี่ยใช้ได้ดีนะครับ ส่วน ไลน์ เนี่ยเรามีทั้ง ไลน์ กับ ไลน์ แอดเนี่ยก็สามารถช่วยติดตามทีมงานได้ แล้วยังมีอีเมลอีกนะครับ เบื้องต้นเลยเนี่ยเพื่อนๆทุกคนก็ต้องสมัคร Facebook อยู่แล้วมีอยู่แล้วแล้วก็ต้องติดตาม Facebook ของ Upline ใช่ไหมครับ แล้วก็มีกลุ่ม Facebook กลุ่มของบ้านอนัตตา และกลุ่ม Private of Giftfree ซึ่งเป็นทีมงาน ที่เอาจริงเอาจังเราจะมีคลิปวิดีโอในการสอนทำการตลาดออนไลน์สอนเรื่องสินค้าสารพัดสิ่งสารพัดอย่าง ทำแล้วก็ โพสต์เก็บไว้ที่ที่ที่กลุ่มนั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่ทีมงานของโจรสลัด หรือว่าทีมที่เอาจริงเนี่ยเราก็จะไม่เห็นข้อมูลเหล่านั้นนะครับ เมลแนะนำสำคัญมากคือ Gmail นะครับ เพราะว่าเราจะส่งระบบเราจะส่งอีเมลตอบกลับอัตโนมัติ หรือว่าติดตามทีมงานทางอีเมลที่ใช้ Gmail เป็นหลักจะสะดวกที่สุดนะครับ ส่วน ไลน์ เนี่ยเราสามารถใช้สั่งซื้อสินค้าทาง ไลน์ แอดของบริษัทคือ Giftfree Official ได้ หรือว่าเราจะมี ไลน์ กลุ่มของ Giftfree Newbie คือ Giftfree มือใหม่ กับกับตันโจรสลัดเราก็จะมีกลุ่ม ไลน์ ต่างหากขึ้นมาให้ หรือว่าทางกลุ่มของเราเอง ที่เป็นกลุ่มย่อยเราก็จะทำกลุ่ม ไลน์ ของเราขึ้นมานะครับ ส่วนพวกบล็อกกับเว็บไซต์เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทำเนาะเราใช้ของทีมงานเราได้เราถ้าเกิดใครอยากจะเน้นทำเป็นอีคอมเมิร์ซขายของมากขึ้นค่อยไปทำบล็อกกับเว็บไซต์เพิ่มแฟนเพจก็เช่นกันนะครับเราใช้เราใช้เพียงเพื่อใช้โปรโมทสินค้าโปรโมทธุรกิจเนี่ยมันอาจจะดูแล้วยากเกินไปหรือเปล่าแต่ถ้าเรามีวิธีที่ง่ายกว่าแล้วก็ใช้วิธีอื่นเช่นการทำโฆษณากับ Google AdWords นะครับ ถ้าเราไม่ได้เน้นขายของซึ่งเราไม่ได้เน้นขายของอยู่ละสินค้าของเราที่แท้จริงนะคืออะไรไม่ใช่สินค้า สองพัน กว่ารายการนะครับแต่สินค้าของเราคือโอกาสทางการตลาดเราขายไอเดียนะครับว่าใครอยากทำธุรกิจกับเราตรงนี้เป็นไอเดียตรงนั้นมากกว่า ต่อไปนะครับ A ตัวที่สอง A ตัวที่สองคือ advertising นะครับ เราใช้ตัวทุ่นแรงนะครับถ้าเราใช้ใช้แบบ ฟรีกับแบบเสียตังค์เนาะเรามีสองตัวให้เลือกใช้ คือ Google AdWords มี Facebook Ad อันนี้เสียตังค์ Bing Ad เนี่ยไม่มีใครใช้ <laughs> YouTube Ad ก็ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ Free Post กับ Forum Marketing เนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้ฟรีนะครับโพสต์ตามแฟนเพจ Facebook Group ซึ่งเรามีโปรแกรมอัตโนมัติช่วยใช้ได้อยู่ Forum Marketing คือโพสต์ตามพวกเว็บบอร์ดต่างๆอันนี้ก็สำหรับทีมงานที่ที่ยังไม่มีต้นทุนในการลงทุนโฆษณามากนะแต่ว่าพอจะมีเวลาสามารถใช้เวลาวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับลองตั้งเป้าว่าจะโพสต์วันละกี่กี่เว็บไซต์กี่บทความตามเว็บบอร์ดต่างๆตามที่ประกาศฟรีอย่าลืมนะครับว่าการโพสต์เหล่านี้ มันไม่ได้หายไปไหนมันอยู่ถาวรนะครับเวลามีคนมาค้นหามันก็เจอได้นะครับมีคนทำยอดขายจากกิฟฟารีนเนี่ยผ่านการโพสต์พวกเนี้ยได้เดือนนึงเป็นหมื่นๆบาทเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดโพสต์ที่ Facebook Fanpage เนี่ยมันแตกต่างออกไปเนาะมันโพสต์แล้วมันก็หายไป มันไม่ได้อยู่คงทนตลอดเวลาเหมือนกับตามอยู่เว็บไซต์นะครับ A ตัวที่สาม attitude นะครับ จริงๆตัวนี้ควรจะเป็นตัวแรกด้วยซ้ำแต่ว่าเราทำตามลำดับเป็นลำดับที่สามอะเนาะเราควรจะมี mindset ที่สำคัญก่อนว่าเฮ้ย นี่คือธุรกิจเครือข่าย แต่ว่าให้ลืมเรื่องของพวก binary พวกจับคู่ซ้ายขวา หรือว่าเป็นพวก stair step ลืมทิ้งไปก่อนเลยนะครับ เรื่องตำแหน่งเรื่องการรักษายอดการขึ้นปั๊มตำแหน่งต่างๆทำยอดเท่าไหร่ การมีผลตอบแทนโบนัสยังไงเนี่ยโอเค เรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ แต่ว่าอยากจะให้มี mindset หลักอันแรกก่อนคือแผนการตลาดแบบโจรสลัดเนี่ยเราทำแบบก้มหน้าก้มตาทำอะเนาะเดือนละ หนึ่งพัน บาท เดือนแรก สองพัน เดือนต่อไป หนึ่งพัน บาท แล้วก็ชวนเพื่อนเดือนละสองคนหาจากไหนก็ได้ออนไลน์ออฟไลน์ก็ได้นะครับ สองคนเนี่ยเราก็มาดูแลเขาให้ดีว่าให้เขารู้จักธุรกิจรู้จักสินค้าให้เขาใช้สินค้าได้เราจะจัดเซตสินค้าเดี๋ยวอาจจะทำเป็นเซตเอาไว้นะครับเซตละ หนึ่งพัน เซตละ สองพัน ราคาไหนได้บ้างแล้วก็เวลาสั่งซื้อคิดอะไรไม่ออกก็เอาเซต A เซต B เซต C มันก็จะง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าปัญหาของกิฟฟารีนคือ หนึ่งพัน บาทเนี่ยได้สินค้าเยอะอยู่เนาะถ้าเลือกดีๆก็ใช้ของจำเป็นในบ้านเนี่ยมันได้เยอะอยู่แล้ว ลำดับต่อไปนะครับก็ต้องคิดใหญ่นิดนึงไม่ใช่คิดแค่รายได้เสริมแบบเดือน หนึ่งพัน สองพัน สองสามพัน แต่เรามองเป้าหมายเป็นรายปีไปเลยคือหนึ่งล้านบาท ผ่านเดือนที่ห้าไปเนี่ยเราจะเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำแล้วถ้าเราทำตามระบบได้นะครับงานของเราคืองานสอนสอนคนสอนความเข้าใจขายขายไอเดียไม่ใช่ขายสินค้าเราไม่จำเป็นต้องไปโพสต์รีวิวสินค้าอะไรที่เว็บไซต์ของเราหรือว่าเพจของเราที่ Facebook ส่วนตัวผมไม่เคยต้องไปโพสต์เลยนะครับว่าเราเราใช้สินค้าอะไรดีไม่ดีอาจจะใช้ถ้าดีจริงๆก็คืออยากจะอยากจะบอกจริงๆแหละว่ามันใช้ดี อยากจะประชาสัมพันธ์อยากจะแนะนำแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องมารีวิวทุกวัน A B C before after อย่างนั้นเราก็ไม่ทำเนาะเราก็ไม่ได้แนะนำให้ทำด้วยเพราะว่าสินค้าของกลุ่มเราที่แท้จริงคือสินค้าของเราคือแผนการตลาดแบบโจรสลัดเราจะแนะนำสินค้าตัวนี้นะครับ คิดบวกแน่นอนบางคนอาจจะเจอเจอ upline ที่ดีหรือไม่ดีหรือว่ามีเวลาไม่มีเวลาเราต้องคิดบวกไว้ก่อนนะครับเราต้องดูแลตัวเองได้แล้วก็ creative thinking เนี่ยสำคัญมากเพราะว่า ในรูปแบบธุรกิจเดียวกันเนี่ยเราสามารถ create ออกได้หลายๆแนว ถ้าเกิดว่าเราทำออนไลน์เนี่ยเราสามารถทำเป็น e-commerce ทำเป็น dropship ทำเป็น pre-order ก็ยังได้ทำเป็น affiliate ก็ได้อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนนะครับถ้ามองว่าเป็นผู้ค้ารายใหญ่แล้วก็ ขายได้เอาไปเอาสินค้าไปโพสต์ตามเว็บบอร์ดต่างๆได้ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือมีเป้าหมายที่ดีนะครับอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องแนะนำอะไรมากอยู่ละ A ตัวต่อไปนะครับ always always learning นะครับเรียนรู้สม่ำเสมอเรามีประชุมทุกวันจันทร์ พุธเสาร์นะครับเรามีช่องทีวีของกิฟฟารีนเรามีเคเบิลเอ่อ ทางทีวีดาวเทียมนะครับสามารถดูได้เรามีช่อง YouTube ซึ่งรายการดีๆเยอะมากถ้าเราอยากจะรู้จากสินค้าตัวไหนเนี่ยเราหาดูได้หมดเลยนะครับเรามีเว็บไซต์ของทีมงานมีข้อมูลดีๆอยู่ในนั้นเรามี upline เก่งๆเรามีทีมงานทำคอร์สออนไลน์เก็บไว้ให้นะครับ ประชุมเสมออย่างน้อยวันจันทร์หรือว่าวันอังคารวันพุธเนี่ยเราควรพาทีมงานใหม่ๆเข้าประชุมติดตามงานนะครับ ข้อสุดท้ายคือติดต่อกับทีมงานประจำเราควรติดต่อกับ upline downline ว่าได้ได้อีเมลไหมได้ประชุมไหมติดตามทางไลน์เขาอ่านไหมมีปัญหาในการเข้าชมหรือเปล่า นะครับ ตัวต่อไปคือ A ตัวสุดท้ายนะครับคือ action เลยนะครับ ถ้าเรารู้ว่าต้องซื้อของ หนึ่งพัน บาททุกเดือนเนี่ยเดือนนี้เราซื้อหรือยัง ถ้ารู้ว่าเดือนแรกต้องซื้อ สองพัน เรารออะไรเราไม่ต้องรอเนาะเราซื้อได้เลยเราอาจจะกำหนดวันกันนะครับว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยจะเป็นวันที่เราทุกคนต้องซื้อของคนละ หนึ่งพัน บาท ตามกฎของพวกเราจะได้ไม่ต้องรอรอไปถึงปลายเดือนต้นเดือนไปปิดยอดเดือนหน้าเพื่อซื้อของ หนึ่งพัน ถ้าเราซื้อพร้อมๆกันเนี่ยสิ้นเดือนเราจะได้รู้ว่าครับตำแหน่งเราขึ้นไหมหรือว่าเราขาดยอดเท่าไหร่แล้วเราทำได้ดีกว่าแผนเราอาจจะได้ไปไกลกว่านั้นนะครับจัดตารางเวลาทำงานนิดนึงอยากได้เงินเดือนละเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยเราก็ต้องแบ่งเวลาทำงานนิดนึงนะครับทำตารางทำ checklist ใช้ Google Keep ทำ Calendar บันทึกการทำงานนะครับทีมงานเข้ามาเดือนละสองคนสองคนเนี่ยมันดูไม่เยอะนะแต่พอเดือนที่สามเดือนที่สี่มันเยอะนะครับเป็นมันจะเป็น ผังต้นไม้ละมันเป็นแบบโอ้โหเยอะละหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูแลไม่ทั่วถึงนะครับเพราะบางทีทีมงานทุกคนไม่ได้ทำตามเราได้ทันทีแต่หลายคนเนี่ยทำไม่ได้เข้าออนไลน์ยังไม่ค่อยเก่งแต่ว่าเขามีความตั้งใจสูงคือซื้อสินค้าติดต่อทีมงานสม่ำเสมออันนี้เราก็ต้องช่วยเหลือกันและกันนะครับ A ทั้งห้าตัวเนี่ยก็คือตัวที่เราจะเอามาเป็นตัวขับเคลื่อนในองค์กรของเราว่าเริ่มต้นเลยคือ add เข้าสู่โซเชียลมีเดียก่อนนะครับแล้วก็ทำโฆษณาเป็นมีมี attitude ที่ดีแล้วก็มีความสม่ำเสมอสุดท้ายก็ action ทำทันทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเอาไว้ ให้กับเพื่อนๆทุกคน ประมวลความเข้าใจง่ายๆว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับในการทำธุรกิจออนไลน์กับกิฟฟารีนตามแผนการตลาดแบบโจรสลัดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ